กลับมาพบกับผมบอกเลยว่ามีอะไรดีๆและฟรีๆแบบนี้แน่นอนครับกับด้านหลังของผมครับ สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับพิกอีกเช่นเคยครับอยู่ที่ Perfect Certified Used Car Showroom รถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในลาซานศรีนครินทร์ครับ กลับมาพบกับผมบอกเลยว่ามีอะไรดีๆและฟรีๆแบบนี้แน่นอนครับกับด้านหลังของผมครับ Toyota Camry 2.5 ปี 16 ครับเป็นนี้คันนี้พิเศษเลยนะ เป็น HV ครับ HV Premium ครับออปชั่นแบบจัดเต็มไปเลยดูสภาพรถกันดีกว่าครับพูดถึงรถมือสองคือต้องดูที่สภาพรถ สภาพรถคันนี้สวยเนียนกริบครับให้ภาพเป็นฟองครับดูไปทีละจุดทีละจุดครับรายละเอียดตัวรถผมจะไม่พูดลงลึกนะครับเพราะท่านที่ชอบรถประเภทนี้ต้องเคยดูและศึกษาออปชั่นไว้บ้างอยู่แล้วผมจะพูดแค่คร่าวๆพอนะครับผม อ้าวถัดมาเลยด้านใน คันนี้ครับรถปี 16ภายในเนียนอยู่นะครับ รถผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับอันนี้คือรถผ่านการใช้งานมาแล้วสภาพเป็นแบบนี้เลยเนียนเนียนเบาะไม่ขาดไม่ล้มคอนโซลสวยไม่แตกครับเพราะรถคันนี้คือรถผู้บริหารใช้มาก่อนครับ พูดแบบนี้ โอเค พูดถึงผู้บริหารครับกับออปชั่นแบบเต็มครับคำว่า Premium HV Premium เป็นยังไง คือด้านหลังครับ กับ แผงตรงกลางครับ ที่ควบคุมครับต่างๆอยู่ตรงนี้หมดเลยครับ อุณหภูมิม่านเมินเบาะปรับเอนได้ไฟฟ้า ทำได้หมดนะครับเปลี่ยนเสียงวิทยุเห็นไหมเหมือนคุณนั่งหน้าเลยเหมือนคุณนั่งเครื่องบินเลย เบาะปรับไฟฟ้าครับ control ได้ด้วยมือของตัวคุณเองแบบนี้ ม่านหลังมีให้ นี่แหละคือเสน่ห์ของเจ้า Camry HV Premium ด้านหลังก็เบาะก็ยังสวยงามอยู่ โอเคมาดูรอบคันครับ วนมาทางด้านหลังของตัวรถ เซ็นเซอร์มีมาให้ครบไฟยังสวยงามเงาไม่แตกไม่ร้าวครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ด้านล่างครับ Hybrid มาเร็วๆครับด้านขวาของตัวรถบ้างไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยเบียดแต่อย่างใดครับ เงาขึ้นแสงขึ้นลำกล้องอย่างดี รวดเร็วทันใจครับถัดมาของคนขับบ้าง พวงมาลัยมันติเช่นเคยครับคันนี้เลขไมล์น้อยนะปี16เลขไมล์ 110,000 กิโลเท่านั้นครับ ดูครับปุ่มอย่างกับหนังการ์ตูนครับเต็มไปหมดเลย มันมีคลิปผมฝากไว้นะครับ ไอตัวด้านบนขวามือ
ตัวไอ
นะครับตัวไอขวามือจะมีอยู่ว่าทำไมคุณต้องซื้อ Camry น้องปักทำมาให้แล้ว ก็ดูคันนี้ครับดูสภาพคันนี้ตอนนี้เราดูอยู่คันนี้ก็ดูสภาพคันนี้ไปก่อน คร่าวๆคร่าวๆ โอเคด้านล่างก็มีจอมีอะไรปกติครับ มาถึงห้องเครื่องยนต์ครับสภาพยังสวยงามอยู่อันนี้คือสตาร์ทอยู่นะครับรถสตาร์ทอยู่ อันนี้คือแบตเตอรี่ครับ อย่าไปจับเขานะตอนสตาร์ทรถอยู่ maintenance อะไรต้องดับเครื่องก่อนนะครับเพราะว่ามีประจุไฟฟ้าแรงสูงอยู่ในนี้ถ้าไปจับอาจจะเกิดการไฟฟ้าช็อตอะไรหรือเข้าตัวเราได้นะครับ ถ้าฝาเครื่องยนต์นิ่งเงียบเพราะว่าเป็น Hybrid มันเงียบนิ่งอยู่แล้ว สีอยู่ครบสวยงาม ดูคร่าวๆครับดูคร่าวๆ คันนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 887,000 บาท กับเลขไมล์แค่ 110,000 รถปี 16 HV Premium Camry คันนี้ ถ้าใครชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้พวกเราด้วยและถ้าใครชอบรถแนวนี้พิเศษเลย ผมมีส่วนลดเพิ่มให้อีก 30,000 30,000 30,000 แล้วเจอกันคลิปหน้าเลยสวัสดีครับ